ปลดหนี้กยศ.เป็นนโยบายที่ตรงใจกับใครหลายคน นี่คือหนึ่งในนโยบายของพรรคครองไทย ที่คาดว่าจะได้รับ ความนิยมจาก ประชาชนกลุ่มหนึ่งที่ กำลังเดือดร้อนกับการติดหนี้กยศ.อยู่ และเมื่อมีการเตรียมการเลือกตั้งทั่วประเทศสำหรับสส.มีการ จัดระบบระเบียบใหม่ว่าการเลือกตั้ง จะใช้ระบบ การ แบ่งเขต คือ กา2ใบนะครับสสเขต กับปาร์ตี้ลิสต์ ไม่เหมือนเดิมแล้วสสเขตจะได้มากกว่าปาร์ตี้ลิสต์ เป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟัง ความคิดเห็นของหัวหน้าพรรคครองไทย ที่บอกว่ามาเปิดตัวครั้งแรกที่เชียงใหม่คือภาคเหนือของเรานี่เอง เป็นอย่างไรลองฟังดูนะครับ มา
อ๋อ ก็สำหรับภาคเหนือเนี่ยมาที่นี่เป็นที่แรกครับ
เปิดตัวยังไงครับ
แต่ว่าภาคอื่นเนี่ยนะครับภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ ภาคตะวันตกภาคตะวันออกกทมเนี่ยไปเปิดตัวผู้สมัครมาทุกภาคแล้วครับ แต่ของภาคเหนือที่เพิ่งมาครั้งแรกครับ
ครับมาที่นี่แล้วจะไปต่อที่ไหนอีกหรือเปล่า
พรุ่งนี้จะไปจังหวัดตากครับ
มาตากนะ
นะพบผู้สมัครสสจังหวัดตากครับ
ความคาดหวังนี่ภาคเหนือนี่คาดหวังไงจังเจ้าเชียงใหม่
ตอนนี้คือเนื่องจากพรรคครองไทยเรามีนโยบายที่ถือว่าดีที่สุดในขณะนี้นะครับ เป็นนโยบายที่ดีสุด เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพรรคก็คือเอานโยบายไป บอกกล่าวพี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ ทั้งตัวผู้สมัครทั้ง ทีมงานในแต่ละภาค เพื่อที่จะให้พี่น้องผู้สมัครก็ดี กรรมการบริหารพรรคก็ดีนี่ได้ส่ง นโยบายถึงพี่น้องประชาชน เราเชื่อว่าถ้าพี่น้องประชาชนได้ทราบนโยบายของพรรคเนี่ยจะตัดสินใจทำงานกับพรรคครองไทยแล้วก็เลือกพรรคครองไทย นะครับ
เท่าที่ผ่านมามีประชาชนบางส่วนเนี่ยเขาเข็ดหลาบกับบางพรรคเนี่ย เสนอนโยบายก่อนเลือกตั้ง
ครับ
พอหลังเลือกตั้งแล้ว มีเปลี่ยนนโยบายไปอีกแบบหนึ่งนี่ทางพรรคนี่มี
ผมถือว่าเป็นนักการเมืองที่ใช้ไม่ได้ในทางการเมืองนะ
ครับ
คือพรรคการเมืองเมื่อประกาศนโยบายแล้วต้องเป็นสัญญาประชาคม ของเรานี่ชัดเจนครับว่าทุกอย่างที่เราพูดไปต้องทำได้ ถ้าพี่น้องประชาชนให้เสียงหนึ่งเสียงกับพรรคครองไทยเนี่ยนโยบายทุกนโยบาย ทำได้แน่นอนนะครับ และเป็นนโยบายที่จะทำให้ประเทศชาติและพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์โดยตรงนะครับ ไม่ใช่ทำเพื่อกลุ่มการเมืองหรือกลุ่มบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นประโยชน์ของร่วมกันของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศครับ
ครับขอบคุณครับ การเดินทางมาเปิดตัวของพรรคครองไทยที่เชียงใหม่นั้น ได้เลือกบ้านพ่อหลวงอีท หรือนายรณฤทธิ์อภิวงศ์ ที่อยู่
ผลักดัน
อำเภอสันกำแพง
ซึ่งมีพระราชบัญญัติคลองไทยเกิดขึ้น
เป็นจุดรวมตัวของกลุ่มนักการเมืองที่สนใจในงานด้านการเมือง แล้วมีนายสมกฤตบุญชัยว่าที่ผู้สมัครสส เขตสันกำแพงของเชียงใหม่ เป็นผู้ประสานงานเชิญพรรคพวกเพื่อนฝูง กลุ่มเพื่อนสันกำแพงรุ่น 17 มาร่วมเป็นเกียรติ และมาทำการเลือกผู้สมัครสสในเขต เชียงใหม่หรือ Plenary Vote ได้ครบทุกเขต แล้ว มีการแถลงนโยบายหลักๆของรองหัวหน้าพรรค เป็นอย่างไร ลองฟังในคลิปหน้านะครับว่ามีนโยบายโดนใจอย่างไรบ้าง ขอบคุณครับ มาใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไรงาม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการจัดทำคลิป ของสำนักข่าว9ล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย